ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับผม Big Racing Game นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม GTA V สอนลง mod ออฟไลน์ Thailand นะครับผม โอ้ย อ่า หลายๆคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมจากอ่า Channel กลายเป็นเกมนะครับผมก็เปลี่ยน ผมปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับธีมแบบแนวที่ผมทำนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาสอนลงเนี่ยมันเป็นรถคันหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมาก เป็นผลงานของคนไทยทำอีกแล้วนะครับผมกับเพจ GTA V Mod Thailand นะครับ รถที่ผมสนใจแล้วก็สั่งซื้อมา อ่าทำคลิปสอนลงให้กับเพื่อนๆนะฮะ ก็คือตัวนี้เลยครับผม Toyota Hilux Revo เวอร์ชัน Kerry นะครับผม มีตู้ทึบนะครับผมแม่ <laughs> น่าเล่นมากเลยนะฮะ เนี่ยสวยมาก นี่ ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อคันนี้มานะครับผมเขาก็ส่งลิงก์มาให้นะครับผม สวยมากๆเลย ดูจากรูปปุ๊บผมอยากได้เลยฮะ ก็เลยสั่งซื้อมาฮะ ใครอยากจะได้รถคันนี้ครับ สามารถไปจับจองก็ได้ ในราคา ห้าร้อย บาท โอนธนาคารนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ รู้สึกว่าคนที่จะไปซื้อกับพี่เขาเนี่ย อ่า เขาจะมีคำถามก่อนครับว่า อ่า ออฟไลน์หรือ FiveM นะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆเล่นออฟไลน์ก็แจ้งกับเขาว่าออฟไลน์ ถ้าเพื่อนๆแจ้งเขาว่า อ่าสำหรับไฟล์สำหรับ FiveM เขาก็จะจะส่งไฟล์สำหรับ FiveM ไปให้นะครับผม ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานี่ เราไปลงกันเลยดีกว่าฮะ เมื่อเราได้ลิงก์โหลดโหลดเสร็จปุ๊บใช่ไหม เรากดแตกไฟล์มา ได้มาเป็นไฟล์นี้ อ่า มีคำว่าอ่านก่อนลงนะครับผม แล้วก็ไฟล์ Revo สอง นะฮะ ชื่อ Revo สอง นะฮะ เอาละเรามาอ่านคำว่าอ่านก่อนลงก่อนดีกว่า Toyota Hilux Revo Kerry Express Add-on สำหรับ FiveM สามารถแปลง Add-on เข้าได้ทันที ส่วนออฟไลน์จะมีปัญหากับ Mod VStand แนะนำให้เข้าไปเสกรถ หนึ่งครั้งแล้วเปิด VStand ขึ้นมา หลังจากนั้นเอาติ๊กถูก Enter Mod เอาติ๊กถูกออกแล้วเสกขึ้นมาใหม่ สามารถเล่นได้แบบปกติ ห้ามนำไปขายต่อโดยเด็ดขาด หากพบเห็นช่วยแจ้งมาทางเพจ ทางร้าน มีรางวัลตอบแทนให้ หลักฐานต้องเป็นหลักฐานที่มัดได้นะครับผม อ่า ขอบคุณครับ by Landon ดี ซี ขอบคุณที่อุดหนุนนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะฮะ หรือเซิร์ฟเวอร์ซื้อไปลองเล่นเอาไปลงเซิร์ฟหรือเอาไปเล่นแล้วนะฮะ แนะนำว่าอย่าไปขายต่อหรือเอาไปแจกกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำ mod เพราะเขาทำเขามีค่าน้ำค่าไฟที่เขาต้องใช้จ่าย ค่าที่ว่าเขาต้องมานั่งทำรถหนึ่งคันก็ มันก็ไม่ง่ายเลยนะฮะ ก็ยังไงฮะ เพื่อเป็นการที่ว่าเราจะได้เล่น mod รถในราคา สามสี่ห้าร้อยเงี้ยในราคาถูกอ่ะ มันจะดีกว่าไหมดีกว่าเราทำให้เขาเสียความรู้สึกแล้วเขาต้องขายราคาแพงขึ้น เพราะเขาอยู่ไม่ได้ ในมุมมองผมเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วกันนะครับผม มาก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค เรามาลงตัวรถกันดีกว่า เราเปิด OpenIV ขึ้นมาฮะ กด Edit Mode ไปที่อัปเดต คูณ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack แล้วเราลาก Revo ทู ลงมาเลยฮะ แล้วบางคนก็เหมือนเดิมทุกคลิปครับ เขาไม่ได้มีอ่าตัว list มีที่ว่าเป็นโค้ดรถ add-on ซึ่งผมสอนไว้ในหลายคลิปแล้วนะครับผมก็ทำตามคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะฮะ เราจะดูตัวรถกันก่อนว่าชื่อเสกเขาเป็น Revo ทู เหมือนกันไหมอ่า เข้าตามผมทีละ step นะฮะ รู้สึกเมื่อกี้มันจะเห็นมีไฟล์ของแต่งอยู่นะฮะ อ่า Revo ทู เหมือนกันนะฮะ เราเปิดดูตัวรถก่อน ตรงตามกับที่เขาเห็นไหมอ๋อ รู้สึกว่าสีส้มรู้สึกเราจะต้องไปกดแต่งเอาเองในตัวเกมนะครับผมดูจากรูปทรงนี้แล้วนะฮะ โอเค ชื่อเสกเป็น Revo ทู เหมือนกันนะฮะ ทีนี้เราจะไปลงอ่าโค้ด add-on เพื่อให้มันเสกติด เราย้อนกลับมาที่ไฟล์ตัวนี้ฮะ อัปเดต update dot rpf common data dlc dot xml คลิกขวานะฮะ edit เลื่อนลงมาบรรทัดล่างฮะ enter เริ่มต้นบรรทัดใหม่ แล้วเราก๊อปไอ้ add-on ตรงเนี้ยสักอันหนึ่งมา กดคัดลอกฮะ คลุมดำแล้วก็คัดลอกเลย copy แล้วเราก็เอามาวางบรรทัดที่เราเพิ่งเริ่มมาใหม่เนี่ย แล้วเราก็กดวาง paste วางเลย เอ้ย เดี๋ยว อ่า กด paste วางนะฮะ แล้วเรามาแก้ไขชื่อตรงกลางนะฮะ เปลี่ยนเป็น Revo R E V O ทู แล้วเราก็กด save กด save เสร็จแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากฮะ เข้าเกมทดสอบสิจ๊ะ รออะไร <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันในตัวเกมเลยนะครับผม let's go เอาแล้วนะครับผม เรามาอยู่กันในตัวเกมกันแล้วนะครับ มา โอ้โห ไมเคิล ว่าแต่ว่าเสียงจิมมี่ทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเสกรถนะฮะ จิมมี่ เอ็งเล่นเกมอะไรเนี่ย ทีวีก็ไม่เปิด แล้วเอ็งเล่นเกมได้ยังไงเนี่ย ฮัลโหล <laughs> โอ้โห เล่นเมามันเลยนะฮะ เกมอะไรเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย จอดำมืดเชียว <laughs> โอเคไปละ จิมมี่ <laughs> ไป ออกนอกบ้านไปเสกรถรีโวกันดีกว่าฮะ รีโวเคอรี่ อ๋อ มา เรามาเสกรถรีโวเคอรี่กันเลยดีกว่า Spawn Vehicle R E V O ทู ปึ้ง มาแล้วนะฮะ <laughs> จริงๆด้วยสงสัยต้องไปแต่งสีแล้วนะฮะ มา มาละ อ่าจากที่อ่าพี่เขาแนะนำมานะฮะ ก็สองหัวข้อนี้นะฮะ ปกติของผมสองหัวข้อนี้ผมก็ปิดไว้อยู่นะอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้เพื่อเป็นการให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ ความหมายของพี่เขา สมมุติเราเสกรถคันนี้ขึ้นมาฮะ กดปุ่มเปิดมาใช่ไหม เราก็กดตัวเนี้ยลบออก นะฮะ กดติ๊กออกไปฮะ แล้วก็ออก เสร็จแล้วเราก็ทำการเสกรถ Revo อะฮะ คันเดิมเนี้ยซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาข้างนอกหน่อยดีกว่า ปึ๊บ เสก edit name นะฮะ vehicle spawn edit name ฮะ ซึ่ง เสกซ้ำนะฮะ แล้วเราก็กดขึ้นรถไปเลย แค่นี้เองนะฮะ ความหมายของพี่เขา อ่า โอเค เราไป Los Santos Custom กันเลยดีกว่าฮะ ดูมุมมอง First Person ดูหน่อยฮะ โอ้ ผมลง mod เอ็ม วี อี ไว้ บั๊กอีกแล้ว <laughs> แสงจ้ามาเชียว ว้า ไฟเลี้ยวติดไหมเนี่ย ติดนะฮะ ไฟหน้าฮะ ติด โอเค ไป Los Santos Custom ฮะ เมื่อกี้ตอนที่อยู่ในโปรแกรม OpenIV ผมเห็นแวบๆนะฮะ เหมือนจะมีโฟลเดอร์สำหรับอ่าแต่งพวกไอ ของแต่งอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาใส่มาเป็นเขาเรียกว่าใส่หลอกหรือเปล่านะฮะ เพื่อให้ add-on มันทำงานหรือว่ามีของแต่งกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตึง
What can the Vespa L S do for you?
มาดูกันว่าแต่งอะไรได้มั่งนะครับ อันแรกเลย Armor หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เบรก
You're good for snow, if you're into that.
Engine Hood นี่ไงฮะ ของแต่งที่ผมว่าผมเห็นเหมือนจะมีไฟล์ของแต่ง มีจริงๆด้วยฮะ อ่า เป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับผม แล้วก็มีโลโก้แบรนด์นะฮะ ของอ่า Landon ดี ซี นะครับผมแหมฝากระโปรงคาร์บอนนี้ ใครอยากได้ฝากระโปรงนี้ครับ ไปจัดกันได้นะ อุ้ย ไม่ใช่ฮะ <laughs> ใครอยากได้รถคันนี้ไปจัดกันได้ฮะ <laughs> หยอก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  อ่า ไฟหน้าซีนอน ป้ายทะเบียนสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับผม แต่ป้าย mod เหมือนมันจะเออๆนะฮะ มาเปลี่ยนสีรถให้เป็นรถ Kerry Express กันดีกว่า สีส้มนะฮะ ตึ๊ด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 ไหนดูหน่อยดิ โอ้ สีชมพูก็สวยกันนะเนี่ย ฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง น่ารักอ่ะ <laughs> โอเค มา orange นี่เลย แล้วก็สีประกาย เอาเป็นโทนเหลืองๆแล้วกัน ประกายเหลือง Suspension โหลดเตี้ยนะฮะ อ่า Transmission ระบบเกียร์ ใส่เทอร์โบเข้าไปสักลูกนะฮะ ล้อสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับผม แต่ล้อเดิมๆนี้มันสวยอยู่แล้วนะครับ มา ใส่เป็น อืม โอเค สีควันยางเอาเป็นสีดำ เวลา burn มันจะได้เหมือนเป็นควันดำนะฮะ <laughs> สีกระจกเอาเป็นสีอย่างนี้ดีกว่าฮะ อ่า เป็นแบบแนวแบบ smoke หน่อยๆฮะ smoke อ่อนๆ อืม สวยใช่เล่นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูซะหน่อยว่าคันนี้เขามีเป็นแบบใส่เป็นเอ็กต้าหรือเปล่า ไม่มีนะฮะ เอ็กต้า โอเค ง่ารอ เท่ เดี๋ยวผม save รถคันนี้ไว้หน่อยดีกว่า <laughs> กันเกมเด้ง R E V O ทู มันมีแต่งอะไรได้อีกมั่ง หรือว่าไม่มีละ เป็นแบบพวกไอ้อะไรแอบแฝงอะไรเงี้ย เปลี่ยนอะไรไม่ได้เนาะ อืม นี่เลย เคอรี่ฮะ ไปส่งพัสดุกันดีกว่าฮะ อืม ล่อเสาไฟ <laughs> กระตู้จ่ายไฟไปเรียบร้อย นั่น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  ส่วน อ่า สำหรับ FiveM นะฮะ ที่ซื้อรถคันนี้ไป รถคันนี้ถ้ามันไม่แรงก็สามารถไปปรับจูนเอาได้นะครับผมใน Handling นะฮะ ส่วนตัวของออฟไลน์ข้อดีก็คือเราใช้เม อ่า เมนูพวกเทรนเนอร์นะฮะ ในการปลดล็อกความเร็วนะฮะ วันนี้เราจะเป็นเคอรี่ซิ่งนะฮะ แบบว่าจะส่งไวฮะ ลูกค้า อ่า สั่งซื้อของวันนี้จัดส่งวันนี้เลยฮะ ไม่ออกตัวล้อหน้าแทบยก <laughs> นั่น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  มา เอาพัสดุมาส่งนะครับผมขออภัยที่เราต้องซิ่งฮะ นั่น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  ถึงแล้วฮะ จุดแรกนะครับผม ไหนเอ่ย จุดแรก อ้อ นี่ไง บ้านลูกค้าเรา อื้อเลย เคอรี่มันแรงฮะ เอ้ย เราจะเป็นแบบติ๊ต่างนะฮะ ว่าเรามาส่งพัสดุนะครับผม ฮัลโหล สวัสดีครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าฮะ อยู่ไหนครับผม อ๋อ อยู่บนชั้นสองนะครับผม มีพัสดุมานำจ่ายครับผม อ๋อ ผมอาจจะเล่นไม่เหมือนเท่าไหร่นะ <laughs> เอาละครับผม ผมวางของไว้หน้าห้องนะครับผม แล้วเราก็ตีต่างฮะ วางไว้ฮะ โอเคฮะ ไป <laughs> เคอรี่ส่งพัสดุนะฮะ เห็นเขาจากหน้าเพจของ GTA V Mod นะฮะ ผมเห็นแบบเหมือนกับว่ามี อ่า มีคนไปแซวพี่เขานะครับว่าน่าทำรถกู้ภัยแล้วเห็นพี่เขาบอกว่าแม่เหมือนรู้จริงนะฮะ กำลังจะทำเลย ดูทรงแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เราน่าจะได้รถเล่นรถแนวแบบกู้ภัย <laughs> โอเคครับผม นี่เลยตัวรถแน่สุดจริงอะไรจริง รีโวฮะ หัวเดี่ยวส่งเคอรี่ฮะ เขาเรียกอะไรนะ รถอะไรนะ รถทำกินปะที่เขาเรียกกัน วัยรุ่นสร้างตัว <laughs> เออ พี่เขาน่าจะอ่าทำหน้าเป็นแบบแปลงให้มันเหมือนอย่างที่พี่เขาเคยทำ MU-X นะฮะ อ่า แปลงหน้าแบบรีโวให้มันเป็นแบบ อ่าโฉมโฉมใหม่ๆฮะ จะดีไม่น้อยเลย เดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงกันหน่อยดีกว่าฮะว่าใต้เครื่องยนต์นั้นเขาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้ใต้ฝากระโปรงเขาวางเครื่องยนต์อะไรมาฮะไม่พูดผิดๆถูกๆซะแล้วผม <laughs> ไหน เปิด เปิดแบบทุกอย่างเลยดิ เปิดอะไรได้มั่งอ๋อ เปิดได้แค่ประตูซ้ายขวาเครื่องยนต์ โอ้โห โบใหญ่มาก นี่โบหรือหม้อหุงข้าวเนี่ย อ๋อ เป็นแบบ อืม หรือว่าสโลแกนของพี่เขาคือซื้อรถแวนนี้แถมฟรีโบหม้อหุงข้าวนะฮะเท่าหม้อหุงข้าวเลยนะ <laughs> โอ้ เป็นแบตของ เอฟ เค แบตเตอรี่นะครับผม อ่า มีเก็บเขาเรียกว่า อ่า เก็บห้องเครื่องเป็นแบบเก็บโล่งนะครับผม มาเดี๋ยวเรา เอฟ เก้า บินดูกันหน่อยดีกว่า อ๋อ ฝาท้ายก็เปิดได้นะ ไหนขอดูข้างในตู้หน่อย อ๋อ ข้างในตู้นี้ โอเคเลยครับผม แม้แต่ตัวนี้มันยังเป็นแบบใสๆทะลุนะฮะ แต่ว่าเพื่อเป็นการที่ว่าเขาต้องการเป็นแบบจะลด texture นะฮะ ลดตัว polygon model รถเนี่ย เขาคงน่าจะเป็นแบบเลยไม่ได้เก็บไอ้ตรงภายในตรงนี้นะฮะ อ่า มาดูแผงข้างประตูครับ โอเคสวยฮะ ปึ๊บ พวงมาลัยฮะ นี่คือตอนเวลาที่ว่าเราไม่ได้สตาร์ทรถเนี่ย texture พี่เขาเก็บมาสวยนะ แต่ที่เพื่อนๆเห็นตอนต้นคลิปน่ะคือ mod ภาพสวยผม bug ครับ <laughs> จะแก้ไขหลายรอบแล้วผมก็ลืมแก้ฮะ แต่ถ้าเอาความเป็นจริงก็ขี้เกียจ <laughs> อ่า มีวัด boost นะฮะ ตามจริงคือเวลาเราขึ้นรถสตาร์ทเนี่ย พวกวัด boost พวกเข็มอันนี้มันก็จะติดปกตินะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะฮะ แต่ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกอะ mod ภาพสวยผมมัน bug มันเลยทำให้สีมันจ้าสว่าง ที่จริงพวก mod เข็มไม้เนี่ยเห็นพี่เขาแจ้งมาว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ยกเว้นอ่าตัว Defi นะฮะผม <coughs> ที่อยู่ด้านหน้ารถทางฝั่งซ้ายมือเนี่ย จะไม่สามารถใช้งานได้ฮะ แต่ตัววัด boost นี้กาตัววัดรอบอะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม นี่เลยก็จะประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่าเอาแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะฮะชอบใจในการสอนลง mod แล้วก็รีวิวรถเคอรี่ของผมในครั้งนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย